เพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มมนคนแม่นาครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆมาคัดเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G เอาเฉพาะ หนึ่งจุดหก G นั่นเพื่อนนะเพราะตอนนี้บอกได้เลยว่าราคาดีแล้วก็เลขไมล์กำลังพอใช้เลยแล้วก็ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับก็คือ คันแรกเลยครับสามกร เจ็ดหนึ่งเจ็ดครับคันนี้เลขไมล์อยู่แสนสี่หมื่น หกพันนะเพื่อนนะผมจะพาเพื่อนๆดูกทเลขไมล์นะครับในส่วนรายละเอียดก็ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ นี่เห็นว่าเลขไมล์จริงนะครับ ภายในกริปแบบนี้แหละนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยทุกคัน คันไหนเปิดด้านหลังได้จะเปิดให้นะครับเพื่อนนี่ คันต่อมาเลขไมล์เก้าหมื่นแปดนะ เดี๋ยวผมไปบอกกทด้านหลังเพราะมันจอดชิดกัน มองไม่เห็นโอเค ให้ดูเลขไมล์ครับเพื่อนนี่ครับ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สี่กิโลเมตรนะครับนี่คือคันที่สองนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นแถวๆนั่นเพื่อนเพื่อนก็ติดตามเอาแล้วกันนะครับว่าจะเอาคันไหนนะครับคันนี้พันแปด อ๋อกทคันเมื่อกี้เก้าหมื่นแปดจากกทนี่ครับ เจ็ดกบสามเจ็ดแปดเก้านะเพื่อนนะ ต่อไปคันต่อไปคันที่สามครับ สามกลเจ็ดห้าเพื่อนสามกลเจ็ดห้าไม่แสนกับเจ็ดพันนะ แสนกับเจ็ดพันอันนี้ผมคัดไว้ให้เพื่อนแล้วนะครับดูภายใน สวยงามทุกคันครับ ไม่หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบแปดอ่าแปดสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อน นี่ ว้าว อันนี้คือรถสดๆดิบๆมาจากมาจากองค์กรต่างๆนั้นเพื่อนนะ คันที่สี่ครับเจ็ดกทสองหกศูนย์ห้านั้นเพื่อน ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ คันนี้ติดฟิล์ม วัยรุ่นเลยมืดนะ นี่ครับหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเจ็ดห้านะครับ สำหรับเลขไมล์ นะครับโอเค สำหรับสี่คันนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ inbox หรือสอบถามหนุ่มน้ำมนต์คนมันนามาได้เลยสำหรับคลิปหน้าไป แถวที่สองครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมันนาเช่นเคยครับวันนี้จะพาเพื่อนมาดูแถวที่สองนะแถวที่สองสำหรับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ผมจะพาเพื่อนๆชมเฉพาะ หนึ่งจุดหก G ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้รถเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนนะอ่ะไปกันเลยครับ คันแรกครับเจ็ดกไก่ออ่างสอไอแปดสองสองศูนย์นะเพื่อนนะ คันนี้ใครสนใจก็แคปหน้าหรือสอบถาม inbox มาได้เลยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน อ่ามาดูเลขไมล์จริงครับ หนึ่งสองหกห้าสี่เจ็ดนะ ภายในสวยกริบทุกคันบอกได้เลย นะครับคันไหนเปิดด้านหลังได้เปิดให้ดูนะครับ คันต่อไป สามกรเก้าสี่เพื่อน ใครชอบเลขทะเบียนก็เอาทะเบียนไปแล้วก็ได้เลขไมล์แบบนี้ครับสวยๆหนึ่งแสนกับเก้าพันเพื่อน มาดูซิ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไปภายในไม่ต้องห่วงนะเพื่อนนะ ภายในสวยมากอ่ะด้านหลังเปิดไม่ได้อ่ะคันต่อไปครับ เจ็ดกวหกห้าเจ็ดหกครับ คันนี้เลขไมล์ ข้ามหมื่นห้าไปราคาจะถูกลงนะเพื่อนก็นี่ครับคันนี้เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันมาดูเลขไมล์จริงนะ ผมพยายามสื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันคือรถที่นี่ครับ การใช้งานของเลขไมล์หรือเลขกิโลเมตรเนี่ยมันใช้ตามนี้จริงๆนะครับมันเป็น รถที่มาจากองค์กรจริงๆสดๆดิบๆมาสภาพแบบนี้นะครับก่อนที่จะออกไปคลีนนิ่ง ไปปรับสภาพให้เพื่อนๆนะครับอ่ะคันต่อไปครับ มองไม่เห็นไม่เห็นก็เดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังให้คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเพื่อน อันนี้คือคัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ นี่ครับเลขไมล์จริงหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองเจ็ด สวยครับ อ่าคันนี้ด้านหลังเปิดได้ คันนี้กรห สามกรแปดห้าห้าโอ้เลขไมล์สวยมากกันเพื่อนใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับอ้าวคันต่อมาเป็น เก้าหนึ่งนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรที่ใช้ไปมาดูเลขไมล์จริง นี่ครับ อยู่หน้าจอเพื่อนเลยนี่คือความจริง ที่มองเห็นได้นะครับก็ คันนี้ใครสนใจก็ทักมานะเพื่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆไปดูอีก สองคัน สองคันนะเพื่อนนะ รถเยอะมากแต่ใกล้จะหมดแล้วนะพันหกใคร กำลังลังเลอยู่แนะนำเลยนะครับอ่ะอีกสองคันนี้นะครับในคลิปนี้ เป็น สามกร เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ ไม่แสนสองหกนะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันดูเลขไม่จริงนะครับ หนึ่งสองหกสองเจ็ดหก ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับใครที่ชมวิดีโออยู่ก็ทักมาได้ระหว่าง ไลฟ์นี้นะครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้อ่ะคันต่อไปเลยครับเจ็ดกวหกห้าสามศูนย์ หกห้าสามศูนย์เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นี่ให้ดูเลขไมล์จริงๆหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า สวยงาม นี่ครับแบบนี้เลย โอเคในคลิปนี้ครับใครสนใจในส่วนของ คันไหนนะเพื่อนนะ ทักหรือ inbox หรือโทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิป เอ่อ Altis หนึ่งจุดหก G ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแถวที่สามสำหรับการคัดรถไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G นะครับเป็นตัวท็อปปีสิบแปดทั้งลานเลยนะไปกันเลยนะครับแถวสาม สามกรแปดแปดสองครับมาดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนกับห้าพันครับเพื่อนๆอ่ะมาดูเลขไมล์จริง เลขไมล์จริงๆนะครับ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยเก้ากิโล ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ดูวิดีโออยู่ก็กำลังเลือกอยู่นะครับว่าจะ เอากทไหนเลขไมล์ไหนแล้วก็ราคาผมบอกเลยว่า ซื้อได้แน่นอนนะครับซื้อได้แบบสบายใจเลยคุ้มค่าแน่นอนอ่ะคันที่สอง เจ็ดกวหกหกศูนย์ห้า หกหกศูนย์ห้าเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนะเพื่อน อ่ะมาดูเลขไมล์จริงๆเลยครับ นี่ หนึ่งห้าสองสี่แปดเจ็ด ดูด้านหลัง สะอาดกริบทุกคัน คันที่สามครับสำหรับแถวนี้สามกรหกเจ็ดครับ ไมล์แปดหมื่นมาแล้วนี่ฮะ ไมล์แปดหมื่นเอามาดูเลขไมล์จริงครับ นี่ผมพยายามสื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันเป็นสภาพจริงๆแบบนี้ แปดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรที่ใช้ไป ส่วนภายในก็พอผ่าน อ่ะด้านหลังเปิดไม่ได้โอเค คันที่สี่ครับเพื่อนๆคันที่สี่ สามกรสามสามสามเก้าครับ เลขไมล์อยู่ที่แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นหนึ่งพันอ่ะดูเลขไมล์จริงโอ้เข้ายากมากอ่ะ นั่นแหละครับตามจอเลย แปดหนึ่งเจ็ดสองสอง ภายในคลิปเลยเพื่อนๆหอม อ่ะภายหลังเปิดไม่ได้โอเคคันที่ห้าครับเพื่อน คันสุดท้ายสำหรับแถวนี้เลขสามตัวเดี๋ยว จอดชิดมองไม่เห็นเลขไมล์อยู่ที่เก้าหมื่นเจ็ดนะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะมาดูเลขไมล์จริง เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองกิโลเพื่อนๆเห็นนะ พอดีรถมันจอดชิดมากเพื่อนๆอ่ะผมพาเพื่อนๆมาดูกทคันสุดท้ายสำหรับแถว นี้นี่ หุยเลขสวย สามกรห้าแปดห้าเพื่อนๆ ใครสนใจในส่วนของแถวที่สาม คันไหน ทักหรือแคปหน้ามาหรือโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างของวิดีโอแต่ละชุดนะครับ ก็โทรสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาเช่นเคยครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาชมเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี แถวที่สี่นะเพื่อนนะ อันนี้คือเป็นการคัดรถให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกกัน ผ่านมือถือนี่แหละครับเพราะว่าการซื้อขายผมจะเป็นเน้นในส่วนของนี่ครับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเพื่อนๆคันแรกในแถวสี่นะสามกรเก้าสี่ห้า เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันมาดูเลขไมล์จริงครับ นี่แหละครับคือของจริงๆเลยหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าครับ สภาพภายในไม่ต้องห่วงนะรถพวกนี้มันเข้าศูนย์ตลอดเพื่อน การดูแลถึงอยู่แล้วนะครับคันที่สองครับไปเลย เจ็ดกรเก้าเจ็ดสามสี่ครับ เก้าเจ็ดสามสี่เลขไมล์กำลังสวยนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเพื่อนๆรถห้าหกปีใช้ประมาณนี้แล้วเข้าศูนย์ตลอดอะหายากนะครับดูสภาพภายในอ้าวคันนี้แบต เพิ่งจะหมดเมื่อกี้แน่เลย <laughs> เลขไมล์ตามไม่เลยหนึ่งแสนหนึ่งนะคันนี้ คันที่สามครับคันที่สามสำหรับแถวที่สี่นะสามกรแปดห้าแปด แปดห้าแปดสวยงามมาก หนึ่งหนึ่งห้าเลขไมล์ คันที่สามนะ ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อาจจะดูลายตาหน่อยนะตอนนี้ผมอยู่ข้ามกลาง ที่โล่งแจ้งมากๆนะครับแดดร้อนสุดๆแต่ต้องอดทนเพื่อ เพื่อนๆนี่แหละครับอ่ะคันที่ สี่ครับสำหรับแถวสี่สามกรสี่เจ็ดครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่ง อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันมาดูเลขไมล์จริงๆนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่เก้าสาม นี่คือสภาพจริงๆของตัวรถนะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการคลีนนิ่งอะไรให้เพื่อนๆเลยยังสภาพแบบนี้แล้วนะครับคันสุดท้ายครับสำหรับแถวนี้แถวสี่ สามกรสี่หนึ่งครับ เลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดนะมาแล้วครับเลขไมล์ไม่ถึงแสนใครหาอยู่ ดูเลขไมล์จริงๆเลยครับ แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเห็นไหมฮะผ่านหน้าจอมือถือผมนี่แหละ เลือกกันแบบนี้เลย แล้วกลับบ้านสวยทุกคันแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับแถวที่สี่นะเพื่อนนะใครสนใจคันไหนนะครับ แคปหน้าจอหรือไม่ทันก็โทรสอบถามหรือ inbox มาในใต้วิดีโอชุดนี้ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาเช่นเคยครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม Toyota Corolla Altis คัดนะครับผมคัดไว้ให้หาเลขไมล์กับกทเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยในวิดีโอชุดแต่ละชุดนะครับคันนี้แถวนี้เป็นแถวที่ห้านะครับไปกันเลยครับ คันแรก เจ็ดกสสสลานะหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เลขไมล์โอ้โห คันแรกก็เจอนางฟ้าแล้วครับ เก้าหมื่นแปดพัน เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับเพื่อน ทักมาได้สนใจอ่ะดูเลขไมล์จริงๆ เก้าแปดแปดสองศูนย์ เห็นไหมฮะ นี่คือสภาพความจริงของตัวรถเลยเลขไมล์จริงๆยังไม่ทำอะไรอ่ะ ด้านหลังเปิดไปแล้วคันที่สองครับ คันที่สองเป็นหนึ่งกอไก่ทอพุเท่าสามแปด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  คันนี้ดูแถมแถมมานะผมดูแล้ว เป็น หนึ่งจุดแปด ฮะ อ๋อ หนึ่งจุดแปด แถมมาหนึ่งคันนะเพื่อนนะอันนี้ใครดูเพลินๆก็ได้หรือจะสอบถามได้แสนสาม คันนี้ไม่แสนสามพันแปดอ่ะพันหกต่อครับคันที่ คันที่สองครับสำหรับแถวที่ห้านะ สามกสสลาแปดสองครับ มีแต่เลขไม้สวยๆนะเนี่ย แล้วก็กทแบบ เลขดีด้วยหนึ่งสี่สี่สี่ครับ หนึ่งสี่สี่สี่อ่ะ นี่เลขไมล์จริงนะเพื่อนๆแถวที่ห้านะครับ คันที่สอง แบบนี้เลยทะเบียนอีกที สามกสแปดสองนะ คันต่อไปนิกเลยคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะเพื่อน ฮะ คันต่อไปเป็น สามกรสี่ศูนย์ เลขไมล์แสน กับอีกหน่อยๆอ่ามาดูเลย แถวที่ห้านะเพื่อนแถวนี้ หนึ่งแสนกับเก้าพันห้าสิบสองกิโลครับ ที่ใช้ไปนะเพื่อน อ่ะแถวที่ห้ามีแค่สามคันนะที่เป็น หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปใครสนใจคันไหนนะเพื่อนนะ ก็โทรสอบถามหรือ จะ inbox ส่วนตัวใน ใต้วิดีโอชุดนี้ก็ทักมาได้สำหรับ แถวที่ห้าไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกันหนุ่มนคนมานาเช่นเคยครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี เฉพาะ หนึ่งจุดหก จี นะ อ่าคลิปนี้เป็นแถวที่หกนะครับเพื่อนไปดูกันเลยครับ ให้ดูกทและก็เลขไมล์นะใครชอบคันไหนสามกรตองสองเก้าครับเลขไมล์สวยๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รถห้าหกปีกำลังดีนั่นเพื่อน กำลังดีราคานี่แตะต้องได้เลยอ่ะซื้อสดไม่มีแวตด้วยอ่ะ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่ครับจริงๆคือนี่คือสภาพจริงๆของตัว รถนะครับให้เพื่อนๆได้ชม ซื้อให้ลูกให้หลานใช้งานเองบางท่านวัยเกษียณนะ อยากได้รถดีๆสักคันซ่อมง่ายๆไปไหนไปกัน นี่แหละครับ เจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G อ่ะคันที่สองครับเพื่อนๆไปที่เลยสามกรสามเจ็ดครับ เลขไมล์แสนเจ็ดห้า แสนเจ็ดห้าราคาก็จะถูกลงอีกนะ ดูเลขไมล์นะครับหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดสาม แถวที่หกนะเพื่อน สวยกริบ คันที่สามครับสามกร เจ็ดหกมีแต่เลขสวยๆอ่ะเพื่อนๆเลขไมล์แสนสี่สามนะหนึ่งแสน สี่หมื่นสามพัน บางท่านก็ฟังเสียงผมแล้วก็ นะครับ มีความสนุกในการดู มีหลายๆท่านโทรเข้ามานะครับก็ขอบคุณพวกคุณมากๆอ่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสามกิโล สนุกกันบ้างครับนี่ครับมีการเลือกรถให้เพื่อนๆนะครับเพราะสภาพแต่ละคันนี่คือคัดมาแล้วนะเพื่อนๆเพราะเป็นรถเกรด เอ บี อ่ะ คันที่สี่ครับสามกรสี่เก้า แถวนี้มีแต่เลขกทสวยๆสองหลักงั้นเลยหนึ่งหนึ่งแปดเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แปดพันแถวที่หกนะ ดูเลขไมล์ครับหนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งสาม โอ้สวยงาม สวยงามมาก แถวที่หกมีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด สี่คัน สี่คันนั่นเพื่อนที่รีวิวไปเนี่ยก็ เดี๋ยวแถมให้อีกสักคันหนึ่งดีไหมอ่ะนี่เลย สามกร สามสี่เผื่อมีใครอยากได้ เผื่อมีใครอยากได้มาดูเลขใหม่ แถวที่หกนะเพื่อนนะชุดที่หกนี่มี เพิ่มอีกหนึ่งคัน คันนี้น่าจะแสนหน่อยๆแบตหมดครับคันนี้ อ่ะแถมให้อีกคันหนึ่งแล้วกัน แถวที่หกชุดสุดท้ายโอ้โหสามกสสามเจ็ดครับเพื่อนๆมาดูเลขใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรที่ใช้ไป ว้าวโอเคครับในส่วนของ อ การนำเสนอในแถวที่หกนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกกันก็ใครสนใจก็เช่นเคยครับแคปหน้าหรือว่าโทรสอบถามแล้วก็แจ้งเลข ทะเบียนได้เลยเดี๋ยวส่วนรายละเอียดคุยกันต่อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ